คุณโยมโยนคำถามมานะโยนคำถามมานะจะได้ขออนุญาตถามตอบได้เลย
พระอาจารย์แนะนำชื่อแล้วก็ สมณศักดิ์
ได้เชียว
อาจารย์เดี๋ยวขอ พระอาจารย์ ชื่ออะไร
อาตมาภาพพระใบดีกาธีรวัฒน์จันทโสภโน ปัจจุบันสังกัดอยู่วัดไผ่เงินโชตนาราม ทำงานภายใต้กลุ่มใต้ร่มพุทธธรรมนำโดยท่านพระอาจารย์พระมหาธนเดชธรรมปัญโยณวัดสะเกศราชวรมหาวิหารนะ
วันนี้พระอาจารย์มาสอนอะไรบ้างครับ
ในช่วงต้นที่มาสอนเบื้องต้นตอนช่วงเช้าที่ได้รับภารกิจในการดูแลสามเณรเรื่องของการเรียนรู้พุทธประวัติการเรียนรู้พุทธประวัติที่พระนำเสนอก็คืออยากให้เขาเรียนรู้สิ่งสำคัญในการเล็งเห็นจุดสำคัญว่าพุทธประวัตินั้นมีความสำคัญในการเรียนรู้จากบุคคลที่เป็นต้นแบบเป็นต้นอย่างหรือเป็นแนวทางนั่นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการเรียนรู้ปฏิบัติตนตามแนวทางอย่างถูกต้องไม่ได้เรียนรู้เพื่อจดจำอย่างเดียวแต่เรียนรู้เพื่อที่นำไปใช้ในชีวิตเช่นให้เขาได้เห็นภาพอย่างจริงแท้ ในการที่นำวิดีโอสถานที่ต่างๆมาให้เขาเห็นรวมถึงการตั้งโจทย์ตั้งข้อคิดเอาไว้ให้เขาใน คำสำคัญเช่นคำว่าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเพื่อให้เขาเองได้นำสิ่งเหล่านั้น เป็นข้อคิดและก็จดจำไปได้ตลอดชีวิตยิ่งไปกว่านั้นก็คือเป็นการต่อยอดให้เขารู้ว่าทุกๆคนที่มีต้นแบบเป็นต้นแบบในความดีของตัวเองจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ตามแนวทางที่เขาเชื่อเขามั่นรวมถึงเขาเคารพฉะนั้นการที่เขาเรียนรู้พุทธประวัติก็เพื่อให้เขาเองได้รู้ว่าวิธีในการที่จะเป็นพุทธะ พวกเราทุกคนสามารถมีพุทธะหรือเป็นพุทธะอย่างองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าได้และเราก็สามารถมีธรรมะเพื่อนำหลักธรรมไปใช้ในแนวทางเดียวกันรวมถึงเรามีสังฆะก็คือมีพระรัตนตรัยหรือว่ามีบุคคลที่เป็นต้นแบบตัวอย่างหรือผู้ที่ปฏิบัติตามไปพร้อมๆเราซึ่ง3สิ่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการเรียนรู้พุทธประวัติในช่วงเช้านั่นเอง ในช่วงบ่ายสิ่งที่พระพาเด็กๆได้เรียนรู้นั่นก็คือหัวใจแห่งพุทธะนั่นก็คือสอนให้เขาเรียนรู้จากกิจกรรมโดยเบื้องต้นแจกกระดาษคนละ1แผ่นแล้วก็ดินสอคนละ1แท่งและให้เขาได้มีสมาธิโดยการนำกระดาษนั้นมาไว้ที่ศีรษะเพื่อให้เขาคงรักษาหรือว่ารักษาสติตัวเองจากนั้นก็นำดินสออีก1แท่งวางไว้บนศีรษะเช่นกันเพื่อให้เรียนรู้การพัฒนาจิตให้ดีขึ้นอันต่อมาสร้างโจทย์ให้เขานั่นก็คือให้เขาจับดินสอในด้ามที่ถนัดแล้วก็วาดรูปหัวใจในรูปแบบที่เขาต้องการหรือว่าหัวใจที่ใหญ่ที่สุดเพื่อให้เขาเรียนรู้ในการสร้างความชำนาญหรือว่าความเชื่อมั่นในตัวเอง อันต่อมาก็เลยให้เขาได้เรียนรู้โดยการสลับสับเปลี่ยนเอาดินสออีกหนึ่งด้ามไปไว้ด้ามที่ไม่ถนัด เมื่อไปถึงมืออีกด้านหนึ่งก็ตั้งโจทย์ให้เขาเรียนรู้ในการวาดรังสรรค์มันออกมาให้ดีให้เหมือนเดิม ส่วนที่3นั่นก็คือให้เขาเอามือทั้งสองข้างวางไว้ด้านหลังหรือว่าไขว้หลัง แล้วก็ให้เขานั่นแหละเป็นผู้ที่เลือกรังสรรค์รูปหัวใจของตัวเองโดยที่ไม่มีมือหรือว่าไม่ต้องใช้มือ สิ่งสำคัญในการเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ที่อยากให้เขาได้เรียนรู้นั่นก็คือ การที่เราจะชำนาญหรือว่าการที่เราจะมีสิ่งที่เรียกว่าความถนัดความสำเร็จได้ต้องอยู่ที่การฝึกฝนทำบ่อยๆมือที่เราถนัดนี้จริงๆเราเองเริ่มต้นจากการใช้มันบ่อยทำมันจนชำนาญเราจึงสำเร็จได้แต่วันใดวันหนึ่งที่เราต้องไปทำสิ่งที่ไม่ชำนาญไม่ถนัดหรือไปอยู่กับผู้คนที่อาจจะไม่ถูกใจเรายังสามารถสร้างความดีต่อใจคือเอาความสำเร็จความชำนาญที่เราพอมีไปสร้างคุณค่าได้นั่นแหละคือการเรียนรู้การพัฒนาใจให้มากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นการที่ให้เขาได้เอามือไขว้หลังถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขามีอะไรไม่สมบูรณ์มีอะไรที่ไม่สมบูรณ์ทางใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดอวัยวะหรือมีภาวะอารมณ์ที่ไม่เป็นปกติเขายังสามารถดูแลรักษาสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่อยากให้เขาเรียนรู้ก็เพื่อให้เขาพัฒนาจิตใจแล้วก็สร้างองค์ประกอบบางอย่างในชีวิตให้สมบูรณ์ได้เท่านั้นเอง
ขอ ข้อคิดธรรมะสักหนึ่งข้อครับ
ข้อคิดธรรมะหนึ่งข้อเหรอข้อเกี่ยวกับหัวข้ออะไร
อะไรก็ได้ครับ
เข้าใจ อ๋อถ้าขออนุญาตข้อคิดธรรมะในวันนี้สำหรับพระที่อยากพาสร้างกระบวนการเรียนรู้คงขออนุญาตหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่เป็นประเด็นข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพระก็ดีเกี่ยวกับเรื่องของสังคมก็ดีเกี่ยวกับเรื่องของสีกาก็ดีเพื่อที่จะให้ทุกคนได้กลับมาตระหนักตื่นรู้สิ่งสำคัญในการได้มองเห็นบางสิ่งนั่นก็คือการเห็นความสำคัญของตัวตนของใจคนในขณะนี้ถ้าเป็นข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพระเราจะได้เรียนรู้เรื่องคำว่า ชาวพุทธกับชาวพูดหรือผู้ที่มีปัญญากับผู้ที่สร้างปัญหาเพราะว่าในเรื่องเดียวกันเราจะสามารถสร้างปัญญาให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยกลับมาดูแลใจกลับมาสำรวจว่าตัวเองยังเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดียังสำรวจว่าตัวเองสามารถพัฒนาสร้างคุณค่าให้ตัวเองต่อได้หรือไม่หรือจะเป็นหนึ่งบุคคลที่ ไปต่อว่าทำร้ายเปลี่ยนจากชาวพุทธเป็นชาวพูดนั่นก็คือพูดสิ่งร้ายๆจนกลายเป็นลืมไปว่าตัวเราเองสามารถสร้างคุณค่าหรือสร้างประโยชน์จากสิ่งที่เป็นปัญหาได้เช่นกันฉะนั้นวันนี้หลักคิดสำคัญที่อยากมอบให้ก็คือการกลับมาดูแลรักษาใจการกลับมาดูแลใจตัวเองแล้วก็การกลับมาดูแลปัญญาในการพัฒนาชีวิตให้สมบูรณ์เป็นอันดับต่อไปเท่านั้นเอง
มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีแล้วครับขอบคุณครับ
โอเคครบนะ
เจริญพร
เรียบร้อยเนาะ
สาธุเจ้าค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวขอใหม่
ได้ จากนี้เราทำอะไรต่อ
คริสตันโบ
นี่เราไม่คิดจะเตรียมอะไรให้พระบ้างเลยไม่มี
อ๋อ ปานะเนาะ
ได้แล้วเนาะน่าจะเรียบร้อย
ได้ได้ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แล้ว